สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องอิง สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะ สวัสดี เอฟ ซี บอสโจนะคะ ก็วันนี้ <coughs> มีประเด็นร้อนนะคะ เพราะว่า เมื่อช่วง ไม่นานนะคะ สักประมาณตอน สองทุ่มนะคะ ก็ ปรากฏว่า บอสโจนะคะ ตอนนี้ก็คือ ได้ออกมาโพสต์นะคะ เกี่ยวกับ ที่มียูทูบเบอร์นะคะ เสนอข่าว ของ <coughs> เสนอข่าวสาวน้อยเพชรบ้านแพง เสนอข่าวอุ๋งอิ๋ง แล้วก็เสนอข่าวที่แบบ ไม่ค่อยเหมาะสมนะคะ ก็ได้ออกมาตักเตือนนะคะ ตอนนี้มีสองช่องนะคะ ที่บอสโจตักเตือนก็คือช่องของพี่หญิงพารวยนะคะ ก็ ท่านก็พูดถึงว่าทำ YouTube เล่าข่าวเกี่ยวกับตัวตัวของบอสโจนะคะ แล้วก็ศิลปินศิลปินในวงของสาวน้อย แต่ว่า เตือนไว้ว่าอย่าให้เกินขอบเขตนะคะ ที่ท่านโพสต์นะคะ เพราะว่า มันก่อให้เกิดความเสียหาย แล้วก็ทำให้บุคคลอื่นนะเกลียดชังนะคะ ตัว บุคคลของ องค์กรสาวน้อยนะคะ ก็ แล้วก็บอกว่าอย่ามาเกาะกระแสว่ารักอุ๋งอิ๋ง มาพูดให้คนเกลียดชังบอสโจ แล้วก็องค์กรสาวน้อย ทั้งที่ข้อมูลบางข้อมูลไม่เป็นจริงนะคะ อันนี้ท่านก็ได้โพสต์เอาไว้นะคะ จาก ของ เพจ Facebook นะคะ หนุ่มโจนะคะ ก็ เนาะ ซึ่ง ท่านก็บอกว่าอย่าคิดว่าไม่รู้นะ แฟนๆสาวน้อยก็เป็นหูเป็นตาให้ อันนี้ก็เตือนครั้งที่หนึ่งนะคะ ก็เป็นช่องหนึ่งนะคะ ของช่องแม่หญิงนะคะ ส่วนอีกช่องหนึ่งชื่อช่องว่า YouTube ช่องพิจิ Channel นะคะ ก็ก็บอกอีกเหมือนกันว่า อย่าคิดว่าผมไม่รู้ว่าคุณคือใคร แสวงหายอดวิวพูดข่าวศิลปินสาวน้อยนะคะ ใส่ร้ายหาเรื่องปลุกปั้นคนในองค์กรสาวน้อย พูดข้อมูลอันเป็นเท็จนะคะ ทำให้ เอฟ ซี เกิดความเข้าใจผิดแล้วก็หลงเชื่อ ก็เตือนครั้งที่หนึ่งเหมือนกันนะคะ ก็แสดงว่าคือท่านให้โอกาสนั่นแหละนะคะ จะมาทำข่าวครั้งต่อไปหรืออะไรก็อย่าให้พูดเกินจริงนะคะ อย่ามีการปลุกปั่นอะไรทั้งหลายแหละ ก็พูดในสิ่งที่ดีๆนะคะ ท่านจริงๆบอสเป็นคนใจดีนะคะ ท่านอยู่กับ แบบนี้ท่านจะเข้าใจเนาะ ท่านก็ไม่ได้ ท่านก็แบบออกมาเตือนนะคะ ก็คือ คือแบบ พูดออกมา เพราะว่าความเข้าใจจากการที่ประชุมอะไรก็แล้วแต่พอมันต้องหยุดไง มันไม่หยุดมันไม่ได้ถูกไหมคะ แล้วยังมีอีกนะคะ ผู้จัดการมาเดี่ยวก็แบบ มาพูดโป้งป้างโพสต์เลยว่า เอ่ หลายๆช่องนะคะทำออกมาเป็นคอนเทนต์ปกป้องแล้วก็เป็นห่วง ศิลปินแฝงตัวหานะคะจุดๆๆกับคอนเทนต์ลบๆจากเรื่องจริงหรือบทจริงก็สรรหามาพูดนะคะ แล้วก็พูดไม่พออีกอันหนึ่งนะคะตรงนี้เป็นข้อความของอามาเดี่ยวนะคะที่โพสต์เอาไว้ นะคะซึ่งมันเป็นการที่ว่าตอนนี้คือองค์กรน่ะมันจบไปแล้วเหลือแต่ว่า เราอ่ะจะต้องแบบคือ อ่า ดู ดูความเป็นไปของเขาสนับสนุนให้เจริญก้าวไปข้างหน้าเพราะว่าหลายๆปัญหาก็ตัดหักไปแล้วถูกไหมคะทีนี้บรรดาเหล่ายูทูบเบอร์หลังจากนั้นเนี่ยคือก็ยังไม่หยุดไงคะยังไม่หยุดยังเอาคอนเทนต์มาพูดแล้วก็มีคนเข้าไปดูยอดวิวสูงๆมากเลยค่ะก็ทำให้องค์กรรู้สึกไม่ค่อยดี นะคะแล้วก็อามาเดี่ยวก็ยังยังมีโพสต์อีกของอามาเดี่ยวนะคะก็ อธิบายแบบนี้นะคะอาจารย์แม่ก็ไม่อยากจะอ่านเนาะ พวกเราก็ไปดูโพสต์ของอามาเดี่ยวได้นะคะก็ สองรอบนะคะช่วงนี้ก็แบบ เข้มข้นเลยนะคะพี่มิมก็ทำข่าวไปแล้วหลายๆคนก็อาจจะทำข่าวนะคะแต่ว่าบอสโจก็ยังไม่เท่านั้นนะคะ ก็ยังมีเขียนโพสต์อีกนะคะก็บอกว่า มันมีเยอะนะคะหลายๆช่องเลยเดี๋ยวจะเริ่มทยอยเปิดชื่อให้แฟนๆสาวน้อยได้รู้เพราะว่ามาหากินกับยอดวิวมีรายได้ด้วยการเล่าข่าว สร้างเรื่องบิดเบือนนะคะข้อมูลที่มันเป็นเท็จ ให้คนทะเลาะกันบ้างให้องค์กรแตกแยกกันบ้าง เพื่อที่แฟนๆสาวน้อยก็จะได้ตาสว่างกันนะคะก็อันนี้เป็นนะคะเป็นโพสต์ของ หนุ่มโจนะคะที่ได้โพสต์ไปนะคะ ก็ อาจารย์แม่ก็ มา เล่าตรงนี้นะคะว่าคือทางทีมของ เจ วัน jo2 เนี่ย บอสโจสอนนะคะอาจารย์สอนอยู่ว่า โซเชียลมันมีทั้งดีและไม่ดีนะคะในการที่เรา อยู่ทำมาหากินกับโซเชียลก็ไม่ได้เถียงหรอกว่าเราเข้ามาแล้วเราได้ข่าวอุ๋งอิ๋งไปพอเราทำเราก็มียอดวิวเรามาเล่าข่าวไลฟ์สดเราก็มียอดวิวกันยอดผู้เข้ามามันมันไม่ได้มากหรอกค่ะเงินทองแต่แต่ว่าคือความที่คุณค่าของเราเราต้องทำให้ให้มันตรงนะคะคือต้องซื่อตรงอ่ะเพราะไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเกิดเหตุแบบนี้นะคะเพราะว่า ในช่องทางของการที่ ติดต่อกันเนี่ยเราจะรู้เลยแล้วก็อาจารย์บอสโจก็จะมาโพสต์ไว้ ในห้องรวมนะคะของลูกศิษย์ว่า ตอนนี้คือได้ทำอะไรไปนะคะก็ ทำให้เราต้องแบบว่าคือ นะคะ เป็นสิ่งที่บอสก็มาแจ้งในช่องทางนะคะ ก็ ให้เรา มาพูดกันได้นะคะ ถึงได้มาทำข่าวเล่ากันว่ามันเกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นมานะคะ ให้มาอ่านข่าวให้ทำข่าวได้เลยสำหรับพวกเหล่านี้ เพราะว่าการที่จะทำข่าวเมื่อเขาหยุดแล้ว มันต้องเป็นช่องน้ำดีมากกว่าน้ำไม่ดีอ่ะ ถูกไหมคะทำดีๆสร้างสรรค์มันก็จะดีกว่าดราม่า เพราะอาจารย์บอสก็สอนแล้วว่าถ้าเกิดคุณดราม่าคุณหากินได้ไม่นานหรอก เพราะว่าบางเรื่องมันไม่ใช่ มันไม่ตรงด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็เอามาพูดกันเนาะ ก็บิดเบือนข้อมูลนะคะ ก็กำลังกำลังที่จะ ดีอยู่แล้วเลยนะคะ มันไม่จบ มันไม่จบเพราะว่าการที่มาพูดอยู่เรื่อยๆถูกไหมคะ เพราะว่าประเด็นต่างๆ จริงบ้าง มีจริงบ้าง แล้วตอนนี้ก็กำลังตีข่าวในเรื่องของน้องอุ๋งอิ๋ง เรื่องการที่ว่าพ่อจิตะออกมาพูด เอ่อ ไว้ แต่จริงๆพ่อจิตะประสงค์จะเล่าแค่นั้นเอง แต่เราไม่ต้องรื้อไง แล้วมันก็จะมีคนคิดว่าทำไมปิดตั้งนาน ปิดเป็นปีนู่นนี่นั่น บางเรื่องไม่ต้องรู้หรอก มันเป็นเรื่องที่แบบว่าคืออุ๋งอิ๋งไม่พูดใครก็ไม่รู้หรอกว่าใครทำอะไร ก็เลยเดาทุกเรื่องในนั้น แล้วก็เป็นการที่แบบพูดไปเรื่อย เอาโค้ดแค่นิดเดียว เอามาทำเป็นประเด็นวุ่นวายกันไปหมดเลย ทั้ง ทั้งหมดถูกไหมคะ หลายๆคนเอามาเล่า แบบหลายๆอันนั้นเลย อาจารย์บอสก็ประสงค์จะออกมาเตือนนี่แหละนะคะ เพราะว่าคนก็สนใจเข้าไปดู แล้วก็เข้าไปเม้นต์กันถล่มทลายนะคะ ซึ่งพวกเราก็ให้กำลังใจบอสโจนะคะ แล้วก็คลิปที่ให้กำลังใจ เอาไม่ควรมีคนดู ต้องคลิปดราม่าคนดูเยอะๆนะคะ ก็นี่แหละนะคะ ติดตามตอนต่อไปค่ะ ว่าจะมีข่าวที่บอสโจเขาโพสต์อะไรยังไงอีกต่อไปนะคะ ก็อาจารย์แม่ก็ให้กำลังใจ เพราะช่องอาจารย์แม่ก็ทำแต่เรื่องที่ที่ดีๆ เพื่อลูกสาวเรา เพื่อบอสโจ เพื่อวงเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากดูคลิปโดยไม่ข้ามโฆษณานะคะ ทุกคน ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เป็นกำลังใจนะคะทุกคน